กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมกับพี่เหน่งครับพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่นี่ฮะท่ามกลางเขาเรียกว่าเป็นแปลงของกุหลาบนะครับอย่างกุหลาบของที่นี่เลือกใช้พันธุ์อะไรฮะ
ครับ ครับ เอ่อเป็นพันธุ์พื้นบ้านธรรมดาเนี่ยแหละครับ ครับพันธุ์พื้นบ้านธรรมดา
อืม
แล้วก็กุหลาบของที่เนี่ยคือ ถ้าใช้พันธุ์พื้นบ้านจะทน จะทนต่อที่หาทนต่อที่นี่
ทนเหรอฮะ
แล้วก็สามารถผลิตดอกได้เยอะเลยทีเดียวครับ
อืมนี่แสดงว่าพันธุ์พื้นบ้านของแถวพื้นที่ตรงนี้นะฮะก็มีชาวบ้านเขาปลูกเหมือนกัน
ครับผม ก็มีครับแต่ก็น้อย
น้อย
น้อยครับ น้อยก็ใกล้ใกล้ที่จะไปแล้วเหมือนกัน
อืม อืมนะฮะสาเหตุที่เลือกใช้พันธุ์พื้นบ้านเพราะว่าเขาน่าจะทนต่อภูมิอากาศแล้วก็ภูมิประเทศตรงนี้ได้ดี
ครับ ครับผมใช่ครับ
ขึ้นได้ดีนั่นเอง
ครับ
นะครับที่เห็นงอกงามแบบนี้นะฮะปลูกกุหลาบเขาก็มีจุดประสงค์เหมือนกัน
ครับ
นะครับใช้ทำอะไรฮะ
เอ่อกุหลาบตัวนี้นะครับ เราจะใช้ดอกไปประดับห้องฮันนีมูน ครับห้องฮันนีมูนเนี่ยเราจะมีเอ่ออ่างน้ำนะครับเราก็จะโรยดอกกุหลาบเตียงนอนก็จะโรยดอกกุหลาบให้ครับ
อืม ครับ อือหือ
เป็นห้องฮันนีมูน
ต้องเป็นห้องฮันนีมูนเท่านั้นนะฮะที่นี่มีห้องฮันนีมูนกี่ห้อง
ครับผม ห้องฮันนีมูนจะมีทั้งหมดสามห้อง
สามห้องเท่านั้นนะ
ครับผมสามห้องเท่านั้นครับ
ที่นี่ที่พักใหญ่มากนะครับสถานที่กว้างขวางมีห้องเยอะแยะมากมายแต่ว่ามีห้องฮันนีมูนเพียงแค่สามห้องเท่านั้น
ครับ
สำหรับคู่รักสวีทสามคู่เท่านั้นนะฮะ
ครับผม
นี่
ครับ
บรรยากาศของห้องฮันนีมูนนี่คือต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบมันสื่อความหมายอะไรตรงนี้
ครับผม ก็กุหลาบโดยทั่วไปหลักสากลก็คือ หมายถึงความรักใช่ครับ
ความรักนี่แหละ
หมายถึงความรักที่มันมีอุปสรรคบ้าง
อืม
แต่สุดท้ายมันก็ราบรื่น
อืม สวยงาม
สวยงามเหมือนดอกกุหลาบ
อย่างนี้นี่เองแม่นะที่นี่เข้าใจเหลือเกินนะครับฉะนั้นแสดงว่าที่นี่ก็จะปลูกในส่วนของกุหลาบเองเอาไปใช้เองด้วย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับในการปลูกแน่นอนครับที่นี่ก็คือยึดถือสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของธรรมชาตินั่นเอง
ครับผม
ไม่ใช้เคมีแน่นอน
ไม่ใช้แน่นอนครับครับ
นะฮะก็เลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวนี่แหละครับในการปลูกอย่างการปลูกใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับกุหลาบ
ครับ คือเราต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ที่เนี่ยนะครับ ที่เราปลูกดอกกุหลาบตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เราเอาดินมาจากสระ
ครับ อืม
ครับ ดินก็จึง
คือขุดดินจากสระมา
ใช่ครับขุดดินมาจากสระเลย แล้วก็คุณภาพของดินย่อมไม่มีอยู่แล้ว
อืมเป็นดินไม่ดีคิดง่ายๆคือปลูกอะไรก็ยากที่จะขึ้น
นะครับ และ เป็นดินใช่ ใช่ใช่ครับ แล้วเราก็เลยต้องใช้ปุ๋ย
อืม อืม
อินทรีย์ของของมดเขียวเนี่ยครับ
ครับ
ในการช่วยช่วยพยุง ช่วยบำรุงดิน
อืม
ช่วยบำรุงต้นนะครับจึงจึงทำให้เขาเติบโตแล้วก็งามถึงทุกวันนี้
อืม ถึงทุกวันนี้นั่นเองครับจากดินครับคุณผู้ชมครับดินที่ขุดขึ้นมาดินที่ใครอาจจะบอกว่าดินอย่างเงี้ยปลูกอะไรไม่ขึ้นแน่ๆเริ่มต้นจากการบำรุงดินก่อน
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม
นะครับโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามดเขียวนี่แหละฮะ
ครับผม
นะฮะก็นี่ฮะก็จะงอกงามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่ฮะดอกก็จะสีสันสวยงามแบบนี้
ครับ
นะครับก็เป็นกุหลาบของ เอ่อที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในการอนุรักษ์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ทุกวันนี้ชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยปลูกกันแล้วนะฮะหรือว่ามันขายไม่ยังไงฮะ
คือก็มีก็มีชาวบ้านปลูกก็ปลูกตามบ้านต้นสองต้นนั่นนะ
อืม คือเป็นไม้ประดับธรรมดา
เป็นไม้ประดับธรรมดาใช่ แต่เราก็เลยเอาเอาพันธุ์ของเขาเข้ามาเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์ของเรา
อืม อืม
ครับ แล้วก็อนุรักษ์ไว้ด้วย
ครับผมนะฮะใครหาพันธุ์กุหลาบพื้นเมืองไม่เห็นที่ไหนนะฮะมาดูได้จากที่นี่นะครับแต่
ครับ ครับ
ต้องนะฮะห้องฮันนีมูนนะ
เข้าห้องในมูลครับผมใช่
มีสามห้องเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการอนุรักษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกุหลาบพื้นเมืองนะฮะที่ยังคงอนุรักษ์ไว้และปัจจุบันนี้กำลังจะสูญหายไปนั่นเองหรือแม้กระทั่งการใกล้ชิดธรรมชาตินะครับของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละครับในการดูแลพื้นที่ต่างๆตรงนี้ดินตรงนี้การบำรุงดินโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
นะครับพืชผลต่างๆก็จะเจริญงอกงามแบบนี้นี่เอง
ฮะครับ
นะครับในขั้นต่อไปเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของเขาบอกว่าพืชผักสวนครัวกันบ้าง
ครับ
เออที่นี่ปลูกอะไรบ้างครับพืชผักสวนครัว
มีครับ เอ่อเดิมทีเราปลูกปลูกพวกคะน้ากวางตุ้งไว้ใช้ แต่ว่าตอนนี้คะน้ากวางตุ้งก็ก็เก็บเอามาใช้เกือบหมดแล้ว ก็จะเหลือแต่พวกมะเขือ
อืม
พวกพริกมะนาว
อืม
ครับ ก็ก็ยังมีอยู่
ครับผม
อันนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับในครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด